สวัสดีครับ วันนี้นะครับคิดก็จะมาสอน Power Automate นะครับ กับประเภท Number ใน Excel นะครับ คือเรื่องนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นปัญหาที่หลายๆ คนปวดหัวกันมากเลยนะครับ ตอนที่คิดเริ่มเรียนรู้ Power Automate เนี่ย ก็มีปัญหานี้เหมือนกันก็คือว่าเวลาที่ตัว Excel ครับ เมื่อเราตั้งประเภทข้อมูลเป็น number ไว้นะครับ แต่เวลาที่ Power Automate เรียกค่าข้อมูลออกมาเนี่ย มันจะออกมาเป็น text หรือตัวอักษรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องทำการแปลงเป็นตัวเลขทุกครั้งนะครับ ตอนที่เราใช้ใน Power Automate นั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะครับคิดจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเออปัญหานี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค มาเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับคิดก็จะมีตารางนะครับที่เป็นประเภทของตัวเลข ที่จะทำให้ทุกคอลัมน์นี้เป็นเป็น type number ให้หมดก่อนนะครับอ่ะเราจะทำการแปลงเป็น type number ให้เห็นกันไปเลยนะครับ จากนั้นคิดก็จะไปสร้าง flow ใน Power Automate นะครับ คิดจะใช้ Instant Cloud Flow อ่ะจากนั้นเราก็ตั้งชื่อ Flow Excel Number เราก็เลือก Manually Trigger Flow จากนั้นกด Create นะครับ เมื่อเรา create มาแล้วนะครับคิดก็จะทำการ list row present in a table นะครับ ใช้ action นี้เนาะในการเรียกค่าต่างๆใน Excel ออกมา เราก็ตั้งค่าไปที่ location เป็น OneDrive for Business Document Library เลือก OneDrive นะครับ ไฟล์เราก็จะเลือกไฟล์ Excel ที่เมื่อกี้คิดเพิ่งสร้างขึ้นมาเนาะ จากนั้นเราก็จะเลือก Table นะครับ Table ของคิดชื่อ Activity สอง เนาะ จากนั้นนะครับคิดจะทำการ action ของ condition นะครับ เวลาที่ data ออกมาจาก Excel เนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ช่องแรกนะครับ choose a value แรกคิดก็ใส่เป็น price ก็จะเกิด loop for each ขึ้นมา จากนั้นนะครับก็เลือกเป็น is greater or equal to นะครับ ก็มากกว่าหรือเท่ากับนะครับอ่ามากกว่าหรือเท่ากับคิดก็ใส่ตัวเลขลงไปอ่าเก้าพัน นะครับ หมายความว่านะครับ ถ้าคิดใส่เลข เก้าพัน เนี่ย ในจะใน row นะครับ จะมีแค่ row เดียวก็คือ row สุดท้ายเนาะ product หนึ่งศูนย์สาม นะครับ ที่จะมาช่อง true ที่เหลือจะไปช่อง false หมดเนาะ จากนั้นกด save นะครับ อ่ะ คิดลืมไปว่าเดี๋ยวจะแสดงค่าออกมาให้ดู เพราะฉะนั้นคิดจะเอา compose มาด้วยนะครับ ก็ใส่ compose เข้าไปเป็น price เนาะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการ test โดยการใช้ manually test flow ไปนะครับ ก็กดคลิก แล้วก็กดกด run flow แล้วก็กด done ได้เลยครับ จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือเกิด error ขึ้น ซึ่ง error ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันบอกว่าประเภทที่เราเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ย มันไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมองว่าค่าที่ออกมาจาก Excel อ่ะเป็น string นั่นเอง เป็นค่า text นะครับ ส่วนถ้าค่าที่เราเขียนไปเป็น เก้าพันนะมันมองว่าเป็นตัวเลขนะครับ ซึ่งเปรียบเทียบกันไม่ได้นั่นเองครับ อ่าวิธีแก้ทำยังไงนะครับ วิธีแก้ก็คือว่าเราจะใส่สูตรเข้าไปนะครับ โดยการใช้สูตร int นะครับ โดยการไปที่ choose a value นะครับอ่ะเราจะทำการลบ price ที่เป็น Excel โดยเก่าออกไปก่อน จากนั้นนะครับไปที่ expression นะครับ ที่เป็นเครื่องหมาย fx ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ int เข้าไปนะครับ แล้วก็วงเล็บสลับหน้าจอมาที่ dynamic content เลือก price นะครับ อ่า ก็จะขึ้นคำสั่งแบบนี้ จากนั้นกด add นะครับ จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลย อ่ะ แล้วก็กด save ทีหนึ่ง จากนั้นกด test อีกรอบหนึ่งนะครับ พอเรา test มาแล้วครับ จะเห็นว่าตอนนี้ flow run ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาเช็คความถูกต้องกัน ซึ่ง row สุดท้ายเท่านั้นนะครับ จะแสดงออกมาที่ช่อง to row ที่ ห้า ออกมาแล้ว price เป็น เก้าพัน นะครับ ซึ่งก็ถูกต้องนะครับ ก็หวังว่าทิปเล็กๆนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็เอาไปลองปรับใช้กันนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจคิดง่ายๆ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ